Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมกับพวกเราเช่นเคยผมกับการ Rakball Live ผมประจำวันพฤหัสที่ 30 พฤษภาคมนะครับผมนะพรุ่งนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนแล้วนะเงินเดือนทุกคนก็คงจะได้ออก
ครับ ครับ
เรียบร้อยนะสุดสิ้นเดือนของเราหมดแล้ว
แต่ของเรา หมดแล้วครับ แน่นอนแน่นอนจริง
นะ เห็นหน้าเงินประมาณ2 ชั่วโมง
ครับ ไม่เกิน1 ชั่วโมง
แล้วก็จะคิดถึงว่าเมื่อไหร่จะถึงเดือนหน้าทีวะ
เอาไปไปไปเอา
โอเควันนี้อยู่ผมป๊อกกี้เช่นเคยครับผม
มัน อบเชยครับ
ต้นเมืองแคนครับ
ครับ
ครับนะแล้วก็มีผลฟุตบอลครับเมื่อคืนนี้เยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับผมก็เริ่มที่ฟุตบอลกระชับมิตรดีกว่านะครับผมก็เป็นฟุตบอลนะครับระหว่างอังกฤษพบกับไอซ์แลนด์นะคู่นี้ครับผมก็ทางด้านของแอชลีย์โคนะครับผมก็ได้ลงเป็นกัปตันทีมด้วยครับใน
ครับ ครับ อ่ะ ครับ
ฐานะที่ครบ100 นัดนะในอังกฤษนะผมแต่ก็เล่นเป็นเกมที่102นะสำหรับเจ้าตัวนะผมก็มีพิธีมอบ
ครับผม อืม
เห็นจะเป็นหมวกเนาะ
อืมหมวก
หมวกนะให้กับเจ้าตัวไปนะครับผม
ครับ
อ่ะเกมนี้นะครับผมก็เป็นทางด้านของไอซ์แลนด์ครับทีมเยือนนะมาได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยครับจากด้านของเชรองนะครับในนาทีที่13นะครับผมก่อนที่ทางด้านของกัปตันทีมนะเอ้ยไม่ใช่
โอ้โห เอ้ยแฟรงค์ลำพาร์ดไม่ใช่
แฟรงค์ผ่านก็เป็นกัปตันทีมเหมือนกัน
นี่
นัดนี้มอบให้แอชลีย์โคไงนะ
ครับ ผม
ยิงตีเสมอให้กับทางด้านของอังกฤษครับนะในนาทีที่23ครับเป็น1-1ครับผมเสร็จแล้วก็หมด90นาทีก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้ครับก็เสมอกันไปครับ1-1ก็กระชับมิตรกันสนุกสนาน
อืม ครับสนุกสนานมากครับแต่เกมนี้สเตอริดเจ็บครับสนุกสนานจนเจ็บเลย
นะ นิดหน่อยเองนะ โอเคครับผมแล้วก็ส่วนคู่อื่นนะครับผมในกระชับมิตรครับก็ที่น่าสนใจก็มีกาตาร์ครับเสมอกับอาเซอร์ไบจาน1-1ครับเอกวาดอร์ครับผมแพ้ทางด้านของเยอรมันไป2-4นะครับผมแล้วก็
ครับ มันเล่นจริงจังอย่างเลย
แคนาดานะครับผมก็
อุ่นเครื่องนะ
แพ้ทางของคอสตาริกาไป0-1 นะครับผมแล้วก็ฟุตบอลคาตาลันยาครับนะครับผมวันนี้ผมก็เป็นบาร์เซโลนาพบกับเอสปันยอลนะครับผมก็เป็นในเกมครับเสมอ
ครับ ครับ
1-1ครับผมก่อนที่มาดวลจุดโทษครับเป็นบาร์ซ่าครับที่เอาชนะไปได้4-2นะครับผมแล้วก็มีฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกครับเมื่อวานนี้มีเตะด้วยกันทุกคู่นะครับผมก็มีสุพรรณบุรีครับผมเอาชนะเมืองทองครับ3-1นะครับผมสุดยอด
ครับผม โอ้พี่ยอดหักปากกาเซียน
เมืองทองเหลืออยู่9คนด้วยนะครับผมแล้วก็ชลบุรีครับ แพ้ทางด้านของบุรีรัมย์ไป4-1เหมือนกันนะ
บุรีรัมย์ก็แรงไม่ตก
สุดยอดครับ นะแล้วก็โอสถสภาครับเอาชนะสมุทรสงครามไป2-1ครับ
นะ
BC เทโรครับเอาชนะอินซีเพื่อนตำรวจไป3-2ครับอาร์มี่เอาชนะเชียงรายไป3-2 ราชบุรีผมแพ้ทางด้านของสงขลาไป0-1ครับแบงคอกเอาชนะชัยนาทไป3-2 ผมแล้วก็
นะครับ อ่า ครับ
TOT SC ครับเสมอบางกอกกล๊าสไป1-1นะครับผมส่วนคู่พัทยากับศรีสะเกษนั้นเลื่อนการแข่งขันออกไปนะใครที่เจอศรีสะเกษก็เลื่อนทุกคนนะครับ
ครับ เลื่อนไปก่อนช่วงนี้ศรีสะเกษอะ
ยาวนะตกค้างตอนนี้คือตกค้างแล้ว
ยาวครับ
9 นัด
คงทั้งฤดูกาลมาก
ปล่อยก็เหอะศรีสะเกษนะวันนี้ก็ยิมไปครับตอนนี้ก็บุรีรัมย์ก็อยู่ที่2นะครับผมก็ตามจี้จากฝูง1 แต้มแล้วแข่งน้อยกว่า1นัดนะโอ้สนุกเลยนะครับผมนะชลบุรีกับสุพรรณก็ตามมาด้วย
ครับ จี้จ่าฝูงหนึ่งแต้ม โอ้ ครับ เพราะว่าเมืองทองสะดุดเมื่อคืน
ใช่เมืองทองสะดุดไปแล้วนะยังไงก็ต้องสนุกครับเมื่อวานที่สุพรรณเนี่ยว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรชัยชนะเนี่ยมอบให้กับพี่ตูนบอดี้สแลมด้วยว่าเป็นวันเกิดพี่ตูนด้วยนะก็เจ้าตัวก็มาด้วยนะ
อ๋อ อ๋อ ถึงว่ามีพลังเล่นกันจัง
ใช่นะแล้วก็พูดถึงว่าแฟนบอลเต็มความจุ 20,000 แล้วอยู่ข้างนอกอีกประมาณเกือบ
ครับ
3,000 คนโอ้โหสุด
ครับผม
คือ
ยอดมาก
เอาไว้ล้อมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เขาแฟนบอลหนาแน่นจริงๆนะครับนะชื่นชมจริงครับสำหรับสุพรรณ
แฟนบอลเยอะแต่ว่าไม่ได้เข้าชมเกม
เพราะสนามความจุมัน
ในสนาม
เต็ม
เต็ม
ครับผม
ใช่นะอ่ะมาที่ข่าวบ้างครับ
ต้องขยายสนามเลยแหละ นะ
คุณอบเชยครับ
ครับผมมาข่าวก็ไปข่าวหงแดงก่อนแล้วกันครับ
ครับผม
ขวัญใจมหาชนแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับล่าสุดนะครับก็ไปคว้านักเตะมาอีกหนึ่งตัวแล้ว
ครับผม
วันก่อนคว้าโคโลตูเล่
ครับแนวรับ
นะครับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้ก็ไปคว้ากองหน้ามาจากเซลตาปิโก้
วันนี้ เซตาปิโก้
ปีโป้
ชื่อน่ารักจังเลยอ่ะ ชื่ออะไรครับ
เซตาบีโก้ครับผม
เซลตาปิโก้ครับ
อยู่ในลีกไหนครับ
ลีกของลาลิกาสเปนครับผมก็
นะครับผม
นามว่ายาโกอัตตัสนะครับ
ครับผมโอ้เสียง
นี่ต้องทำตัวอะไร
เล่นเสียงมากเลยอ่ะ
ต้องเสียงอย่างนี้ด้วยทำเสียงแบ๊วมาก
ครับ
ยาโกอัตตัสนะครับก็เป็นหัวหอกวัย25
ครับผม
ปี
ครับ
จะเข้ามาสู่รั้วแอนฟิลด์นะครับก็คงจะมีการเปิดตัวในสัปดาห์หน้า
ครับ
โดยที่ทั้งสองสโมสรตกลงค่าตัวกันได้อยู่ที่ 8.5 ล้านปอนด์นะครับ
ถูกมาก
ถูกนะครับไม่เยอะแต่ก็อย่างว่าสไตล์ของโรเจอร์
ก็เป็นนักเตะที่ ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ ไม่ถึงกับมีชื่อเสียงมากแต่อยู่ในระดับปานกลางแต่ฝีมือก็น่าจะโอเคนะแต่ก็
ครับผม ปานกลาง เน้นอายุด้วย
เจ้าตัวนั้นก็ต้องเล่นนัดสุดท้ายด้วยแหละของเซตาบิโก้ในการที่ต้องพาทีมรุ่นนี้ตกชั้น
ครับผม ครับ
นะในฤดูกาลหน้า
ปัจจุบันอยู่อันดับที่18
ครับของตารางลีกลาลิก้าสเปน
ใช่ ต้องลุ้นกันนัดสุดท้ายวันเสาร์
ครับผม
ครับผม
นี้แหละนะว่าจะเป็นยังไงนะ
ครับผม
เจ้าตัวคงจะมาอยู่กับทีมดังใครจะไม่มา
นะมาอยู่แล้วลิเวอร์พูลนะมาเล่นมาศูนย์มาช่วยเสริมศูนย์หน้า
ครับผมมาอีกข่าวเรื่องหนึ่งข่าวของอดีตแข้งสิงห์บลูเชลซีนะครับ
ความคม ครับผม
ก็คงน่าจะรู้จักกันได้
ครับ
ก็คือโรยันฮาร์เวิร์ดไม่ใช่ครับเจมี่
เอ้ยไม่ใช่จิมมี่ฟอย
บอย
ฮัสเซอร์แบงค์ครับผม
ฮาร์เซอร์แบง
ผมว่าเขาคือใคร
คนแรกขึ้นมา
งงเลย
คนแรกที่ผมอ่านเป็นชื่อของทีมในเบลเยียมครับ
อ๋อที่เขาจะไป
สโมสร
อ๋อทำไมครับมี
ครับผม
เขาไปรับงานเป็นผู้จัดการทีมให้กับโรยัลฮิสเวบนะครับทีมในลีกเบลเยียม
ความ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โดยสัญญาคุมทีมนะหนึ่งฤดูกาล
ครับ
ครับผม
อ๋อ
หลังจากที่เขาเคยทำงานเป็นทีมสตาฟโค้ชให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์มาแล้วก็ไปรับงานเป็นกุนซือแบบเต็มตัว
อืม ลองทดสอบความเป็นกุนซือก่อนหนึ่ง
ครับผม
ช่วงหลังๆอดีตนักเตะดังๆก็ผันตัวเองไปเป็นผู้จัดการทีมเยอะเหมือนกัน
ฤดูกาล นะ
ก็ธรรมดาครับ
ใช่นะประสบการณ์
ครับผม
นะ สั่งสอนได้
อ่ะของผมหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้วครับ
ครับผม มาเริ่มกันที่ข่าวของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้างครับ
ครับครับ
ก็มีข่าวดี เมื่อล่าสุดมานูเอล
ครับ
เปเยกินีนะครับ
ครับผม
ผู้จัดการทีมมาลาก้า
ไม่ออก
อืม
อดีตผู้จัดการทีม
แล้ว
ก็ตบปากรับคำนะครับที่จะเข้ามาเป็นนายใหญ่แห่งถิ่นเอติฮัดสเตเดียมนะครับเป็น
อืม
ถือว่าท้าทายมากเลยนะเขาหวังว่า5
ที่เรียบร้อย ครับ
ปีต้องได้5ถ้วยนะ
ครับผม
คาริงครับ5 ปีซ้อน
<laughs>
มานูเอล เปเยกินีนะครับก็เคยเข้าคุมทีมใหญ่ๆอย่างริวมาดริดมาแล้วแล้วก็เบียร์ริวมาแล้วด้วยนะครับ
อ่า ครับผม
ใช่ฝีมือดีมาก
ก็ประสบการณ์สูง มากครับผมสำหรับ ผู้ชายคนนี้
ครับยิ่งสูงยิ่งหนาว
ปีกินี่
ครับผม
อืม
ก็รอดูผลงานนะครับว่ากุนซือใหม่ของ 2-3 ทีมจะเป็นยังไง
อืม
ครับ
นะ
ครับผมครับอีกข่าวหนึ่งนะครับเป็นผู้จัดการทีมเหมือนกันมาร์คฮิวนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
อดีตผู้จัดการทีมควีนพาร์คเรน
มาแล้วเหรอ
ทำไมครับ
เจอร์นะครับก็ตกเป็นข่าวว่าได้รับงานคุม
รับงานคุมสิงห์บู
ช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้ครับ
อืม
แทนที่ของโทนี่พูลิตนะครับในอีก24
อืม
ชั่วโมงก็ข่าววันก็น่าจะบ่ายวันนี้น่า
อ๋อ
นะ
ครับผม
จะรู้ผลนะครับ
ต้องรอดู
ไม่ต้องรอถึงบ่ายแล้วครับตอนนี้ผมเห็นรถอะไรสี่ล้อที่รถ
สี่ล้อ
รถที่ไหนครับ
สี่ล้อที่ประเทศเมืองผู้ดี
อ๋อ
ทำไมครับ
ของเมืองสโต๊ก
สี่ล้อเมืองพูดเมือง
เขา
อ่า
สโต๊ก
ติดป้ายประกาศเลย
ครับ
หิวเอา
แปลว่า
กลับมาเหอะ
กลับมาแล้ว
ไม่เอา
เขากลับมาแล้วอย่างนี้
แฟนบอลสโต๊กคงไม่เอา
เอ๊ะคุณบินไปตอนไหนครับทำไม
ถ้าแฟนบอลไม่เอาแล้วผู้จัดการทีมเขาเอาจะทำอะไรได้ล่ะครับ
ก็เรื่องของประธานสโมสรนะครับ
นะเออนะก็เหมือนลาฟาแหละเออ
ก็ผม
เออ
สุดท้ายก็ thank you ลาฟาเห็นไหม
เก้
เห็นไหมสโมสรก็ต้องมาขอบคุณลาฟา
เอ๊ะพาดพิงถึงไหนนี่
เออ
เอาเหอะ
นะก็อย่างเงี้ยแหละนะครับผมไง
ครับผมมีเกียรติก็ต้องมีรักมีรักก็ต้องมี
เออ
ก็มาร์คิวก็ถือว่า
เกียรติ
มันเป็นลาง
เป็นผู้จัดการทีมที่มีผลงานดีนะแม้ว่าจะตอนล่าสุดนี้ที่จะ
ครับผม
คุมควีนปาร์คไม่ดีเท่าไหร่นะ
เขาอาจจะเลียนแบบแฟนสิงห์บูแบบมากดดันก่อนแล้วทำผลงานดีภายหลังอะไรเงี้ย
ครับผม
ต้องรอดูต้องรอดูนะครับผมมาที่ข่าวของผมบ้างนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะก็ถือว่าเป็นอย่างเป็นทางการแล้วครับรอเพียงแค่ประกาศตัวอย่างเป็นทางการในวันศุกร์นี้เท่านั้น
ครับครับผม
นะครับผมก็คือทางด้านของโมนาโกนั่นเองนะผมก็จะออกประกาศนะครับผมในการซิลฟันเกานะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็
อืม
เอ๊ะ
เหลือเพียงแค่
ฟันเการู้สึกว่ามีข่าวกับทีมอะไรนะเชล
เปิดตัว
อย่าพอเถอะพอ
ซีหรือเปล่า อ๋อคนนี้เหรอที่เชลซีพลาด
คนนี้แหละครับฟันเกาใช่
อ๋อครับผม
พลาดไปหมดแหละดีแล้วอย่าให้มันมานะครับผมก็เตรียมที่จะประกาศนะครับผมมาอยู่ร่วมทัพกับทางของโมนาโกนะครับผมว่าเจ้าตัวนั้นก็จะ
ครับ
ในวันศุกร์นี้นะโมนาโกก็จะมีงานฉลองนะ
ครับ
อืม
ครับผมในแมตช์สุดท้ายแล้วผมแล้วก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการด้วยแต่เจ้าตัวไม่มาเพราะว่าเจ้าตัวต้องเล่นให้กับแอตมาดริดในนัดสุดท้ายด้วยที่
เปิดตัว อ่า
ครับ
สเปนนะแต่ก็เหมือนแบบว่าเป็นการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับว่าคว้าฟันเก่ามาเรียบร้อยแล้วนะ
อืม แต่ไม่แน่อาจจะเปิดตัวเจ้าบูติโญ่กับเจมส์โรดริเกสในเกมนัดสุดท้าย
อันนั้นด้วย ก็ต้องรอดูอีกทีนะว่า
ครับ
ยังไงก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะเขาบอกว่า
เสริมทัพที่น่ากลัวมาก
ได้ค่าตัวนั้นเยอะมากด้วยนะค่าเหนื่อยเยอะจริงๆเยอะเขาบอกว่า
อืม กี่เท่านะ
เยอะกว่าอยู่ตอนแอตเลติโกมาดริดถึง10 เท่า
โอ้โห
เป็นผมผมก็มา
ไอ้ยะ
เอามากอบโกยซะก่อนนะ
อ่า
ครับ
ก็นะคาดว่าจะเซ็นสัญญาประมาณ5
เก็บเงินไว้ก่อน
ปี
อืม
นะครับผมสำหรับทางด้านของฟันเกา
แล้วก็แผนการทำทีมของโมนาโกก็ดีด้วยนะ
นะต้องรอดูครับฤดูกาลหน้าถือว่าฝรั่งเศสก็สนุกนะพูดถึงว่าถ้าทางด้านของแอตมาดริดนะครับผมก็เสียทางด้านฟันเกาไปแล้วนะผมตอนนี้ก็เล็งศูนย์หน้านะที่จะมาแทนฟันเกาเยอะแยะมากมายเลย
ไอ้ยะ อ่า ตัว
ครับ
หนึ่งในนั้นครับก็มีทางด้านของคริสเตียนเบนเทเก้นั่นเองนะศูนย์หน้าของแอสตันวิลล่าโอ้โหนะ
อ๋อ ไม่เอา ไม่เอาตอเลสกลับคืนรังเหรอ
ไม่เอาไม่ต้องคืนเราอยู่เชลซีเดียว
อ้าวครับผม
นะก็นั่นแหละครับผมคริสเตียนเบนเทเก้นะครับผมก็มีข่าวนะครับว่าจะเป็นเป้าหมายของแอตเลติโกมาดริดนะในฤดูกาล
อืม
เอา
หน้านะครับผมนะเพราะว่าเตรียมเป็นอีกทีมหนึ่งครับที่ยื่นข้อเสนอนะให้กับทางแอสตันวิลล่าครับเบนเทเก้ย้ายแน่นอนนะแต่ขึ้นอยู่ว่าจะย้ายไปอยู่ทีมไหนนะครับผมว่าทีมไหนน่าจะสนใจมากกว่า
อืม ครับ อืม อ่า
นะฝีมือดีอยู่แล้วครับสำหรับ
วิลล่าก็ไปเล็งหัวหอกของทีมเดอะแชมเปี้ยนชิพไว้เหมือนกันก็ไม่แพ้เบนทาเก้
นะ ใช่ครับแล้วเอาขึ้นมาก็ตกชั้นไปวิลล่าด้วยนะ
<laughs> จะบ้าแล้ว <laughs> อ่า
นะอ่ะแล้วก็มาปิดท้ายอีกข่าวหนึ่งนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็น ทีมหลายๆทีมนะก็ถือว่าลูกปากกันได้เลยนะครับเมื่อทางด้านของฟิออเรนติน่าครับก็ออกมายอมรับแล้วนะครับว่าทางด้านของเจ้าหนูนะครับผมหนูโยครับหรือสเตฟานเยโดวิชนั่นเองนะครับผมก็ออกมายอมรับแล้วว่าเจ้าตัวนั้นจะย้ายทีมในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนนะครับผมนะนะครับก่อนหน้านี้ครับอาร์เซนอลนั้นยื่นข้อเสนอไปแล้วนะครับผมในจำนวนเงินทั้งสิ้น25
อ่า ครับ อืม
ล้านยูโรนะครับผมแต่ปรากฏว่าทางด้านของฟิออเรนติน่านั้นปฏิเสธไป
ครับ
นะครับผมนะก็บอกว่าต้องอย่างน้อย30
อืม
ล้านยูโรนะครับผมถึงจะคว้าตัวนักเตะคนนี้ไปได้นะ
อืม
ครับ
ไม่มากไม่มาย
ก็มีนักเตะหลายก็มีหลายทีมครับที่สนใจว่าเป็นอาร์เซนอลแมนซิตี้นะปารีสแซงต์แชร์แมงหรือเชลซีเองแต่ผมล่าสุดก็มีข่าวว่าเชลซีนั้นยื่นไป35
อืม
ล้านยูโรด้วย
โอ้โหเกทับเลย
ต้องรอดูนะครับผมว่าเจ้าหนูคนนี้อะไรเนี้ยถือว่าฝีมือดีมากนะ
เออ ครับ ครับผม
จะได้ไปสวมชุด ทีมอะไรแล้วทีมหนึ่งนะผมก็เชื่อว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแหละจะต้องทีมใดนั้นต้องรอดูนะครับ
อ่า อืม
ถือว่านะคือคักตลาดเปิดแล้วคือคักมาก
อ่ะ ครับ
ปิดท้ายวันนี้ที่โปรแกรมครับ
นอนหลับ
นอนหลับ <laughs> โปรแกรมวันนี้ไม่มีโปรแกรมอะไรน่าสนใจนะผมก็รอวันเสาร์แล้วกันครับการปิดท้ายของศึกลาลิกาสเปน
ครับ ครับผม บุนเดสโคปา
นะ คุณเด็ด ฮะ
โคคา
โคคาคือ
ดีครับดีโคคา
เดี๋ยว
ครับผม
โคคาครับโคคา
ผมรู้ว่าคุณจะกินอะไรโค
โคคาโคล่าหรือเปล่า
โคคา
คาเอโคคารอบชิงด้วย
ครับครับ ครับผม
ใช่บาเยิร์นกับสตุ๊ตการ์ดนะครับผมรู้ว่าคุณจะกินอะไรโคคา
สตุ๊ตการ์ดครับผม
โคคาโคคา
โอเคครับอย่าลืมครับติดตามข่าวสารและได้ที่เว็บไซต์
ครับ
Rakball.net นะครับผมแล้วก็ในแฟนเพจของเราครับเพียงแค่แชร์ข่าวแล้วผมก็รับเสื้อยืดเท่ๆไปใส่ฟรีๆเลยนะ
ครับ
ครับผม
ครับวันนี้คงหมดเวลาพวกเรา3คนแล้วแล้วผมพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการ
รักบอล
รักบอลไลฟ์สวัสดีครับ
ไลฟ์สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump. You really